เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ อ่าสลับคอร์ดที่ใช้ในเพลงคู่ชีวิตของ Doctor Fuu นะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์ G นะครับ คอร์ดแรกครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ C ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ C major เซเว่น นะครับ ก็คือจับเหมือน C เลยครับ แล้วก็ยกนิ้วชี้ออกแค่นี้นะครับผม C major เซเว่น นะครับคอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง แล้วคอร์ดสุดท้ายครับ B minor ครับ ตุงตุงตุง ในคลิปสอนนี้ผมจะกดแบบสามนิ้วนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถกดแบบสี่นิ้ว หรือแบบทาบได้นะครับ แต่แบบสามนิ้วก็ไม่ได้ผิดนะครับ แล้วก็พอด้วยนะครับผม ส่วนวิธีการเล่นที่มือขวานะครับ ก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับผม ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะจุดสีแดงไว้บนคอร์ดนะครับ แล้วก็วงกลมสีชมพูนะครับ จะเล่น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะจุดสีแดงไว้ในเนื้อเพลงในคอร์ดนะครับ และจะวงกลมสีชมพูจะเล่น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ซึ่งหนึ่งห้องก็จะมีอยู่แค่นิดเดียวนะครับผม ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ซึ่งจะเกือบทั้งเพลงเลยนะครับผม คอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ผมจะวงกลมสีเขียวก็จะเกือบทั้งเพลงเลยนะครับผม จะเล่นครับ ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ในคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ซึ่งจะใช้เกือบทั้งเพลงนะครับ ผมจะวงกลมสีเขียวจะเล่นครับ ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมอ่ะก็สรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องนะครับ ผมจะจุดสีแดงไว้บนคอร์ดในเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็จะวงกลมสีชมพูนะครับ ส่วนครึ่งห้องนะครับ ผมจะวงกลมสีเขียว ซึ่งในเพลงนี้จะเป็นครึ่งห้องเกือบทั้งเพลงนะครับหนึ่งห้องจะมีอยู่แค่นิดเดียวเองนะครับ ผมก็ลองไปแกะดูนะครับอ่าสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมรอบหนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ในรอบที่สองจะบอกวิธีการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าดีขึ้นลงตรงไหนบ้างก็ลองไปดูนะครับอ่าสำหรับมือใหม่นะครับ ทริคง่ายๆนะครับ ก็คือลองลดเป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ลองท่องตามผมให้ได้ก่อน แล้วก็ลองเล่นตามที่ท่องนะครับ จะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับผม สู้ๆครับเจ๊เล่นด้วยกันเลยบายฮึบ One, two, three, four.
หากชีวิต มีแค่คำว่ารัก ใครก็อยากรู้จั ก จะมีสักกี่คนที่โชคดีได้รัก เคยเฝ้าคอยตามหา เจอสักคนที่โชคชะตา บันดาลให้มาเป็นคู่กันแล้ววันนี้ฉันมีเธอจับมือเคียงข้างกันจะชั่วนิรันดร์ มีสักวันต้องแยกทางเธอใช่ไหมกำหนดไว้เป็นใครคนนั้นที่วันนี้เราได้พบกันได้รักกันช่างเป็นของขวัญที่แสนดีเธอได้ไหมอยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยากจะรักกันนานนานเรื่อยไปโปรดอย่าพลากหัวใจให้เลิกรา ในชีวิต อยากมีสักคนแค่นี้ จะเสียน้ำตากี่ที ก็พร้อมยินดีให้ได้มา รัก การได้เจอกับรัก ได้สักคนได้รับฝาก ชีวิตทุกวันที่สิ้นใจและวันนี้ฉันมีเธอจับมือเคียงข้างกันจะชั่วนิรันดร์ มีสักวันต้องแยกทางเธอใช่ไหมกำหนดไว้เป็นใครคนนั้นที่วันนี้เราได้พบกันได้รักกันฉันเป็นของขวัญที่แสนดีเธอได้ไหมอยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยากจะรักกันนานนานเรื่อยไปโปรดอย่าพลากหัวใจให้เลิกรา เธอใช่ไหมกำหนดไว้เป็นใครคนนั้นที่วันนี้เราได้พบกันได้รักกันช่างเป็นของขวัญที่แสนดีเธอได้ไหมอยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยากจะรักกันนานนานเรื่อยไปโปรดอย่าพลากหัวใจให้เลิกรา ไหมกำหนดไว้เป็นใครคนนั้น ที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันจะเป็นของขวัญที่แสนดีเธอได้ไหม อยากจะให้เป็นคู่ชีวิต อยากจะรักกันนานนานเรื่อยไปโปรดอย่าพลาดหัวใจให้เลิกลา
ถ้ารักช่องของน้าจอนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ One two three four
หากชีวิต
ลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 ลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลองลอง ลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 ลองลองขึ้นลอง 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 ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม